อ่ะส่งงานวีโก้แชมป์เครื่อง สองพันห้าร้อย ครับผม คันนี้หล่อๆเลยนี่ห้องเครื่อง คันนี้มีเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า ของอ่า หกจุดเก้า ลิตรนะผม มีหัวฉีด ศูนย์สามสอง มีอินเตอร์นะครับผมหล่อๆนี่ ไม่ท่อมันหล่อจริง แล้วก็มีโมปั๊มครับผม ปั๊มโมมาเรียบร้อยคันนี้ อ่า แล้วก็คันนี้จะมี มีคลัตช์มีท่อเรียบร้อยแล้ว อ่าให้ดูความหล่อนี่ หล่อจัดเลยอ่ะปิดฝาโปร่งเลยครับ ทรงก็จะเป็น ยีราฟแคะ แหม่ หล่อจริงๆอันนี้จัด remap step สาม up step สามมาเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงอ่าเดินมารถแข่งหน่อย สตาร์ทเลย อ่า หวาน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  อ้าว เบิ้ลจากที่หน่อยเร็ว อ่า เบิ้ลลอยเบิ้ลลอย อ่า โอเค เต็มตัวไป โอ้ บูทห้าสิบครับผมคันนี้ ไม่ใช่สิบูทหกสิบ ก่อนมาบูทห้าสิบ จูนเสร็จแล้วบูทบูทปลาไปหกสิบเลย ถ่ายแค่สามเกียร์พออันนี้ไป test รถกันเรียบร้อย นะก็ครบเครื่องครับผม